ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาพบกับ เงินเยน เยนเป็นสกุลเงินของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งจะมีอยู่ หลายอัตรา เริ่มตั้งแต่ 1 เยน 5 เยน 10 เยน 50 เยน 100 เยน 500 เยน 1,000 เยน และ 5,000 เยน และจำนวนสูงสุด ของ สกุลเงินประเทศญี่ปุ่นคือ 10,000 เยน ซึ่งในปัจจุบันอัตราแลกเปลี่ยน ก็อยู่ที่ประมาณ 4 ต่อ 1 หรือ 4 เยนต่อ 1 บาทไทย และในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมาพูดถึงเหรียญ100 เยน เหรียญ100 เยน อุบะ ที่ 5 หรือปี ที่ 5 ของการผลิต ซึ่งเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหายาก และสำหรับท่านใดที่พบเจอ เหรียญ100 เยน อุบะที่ 5 อย่าปล่อยให้หลุดมือไปนะครับ เพราะหายากมาก แต่ถ้าหากท่าน อยากจะขายก็สามารถส่งรูปมาประเมินราคา ได้ เดี๋ยว ทางช่องจะทิ้ง ID ไลน์ช่องทางการติดต่อไว้ในท้ายใต้คลิปวิดีโอ ย้ำนะครับว่า เหรียญ100 เยนอุบะที่ 5 เหรียญต้องเป็นสภาพ UNC หรือเหรียญไม่ผ่านการใช้ ซึ่งทางช่องจะรับในจำนวนจำกัด รับอยู่ 10 เหรียญ เหรียญละ 500 บาท 10 เหรียญ 5,000 บาท ก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ